เออ ดีดีดี <laughs> นวดไว้เดี๋ยวมีรางวัลให้มื้อแลงเนี่ย ป้า หามึงเอ้ยน้ำลายเต็มหน้ากูหมดมึงจะไป โอ้ยมือปิดเปื้อนมึงจะมาไปมือแรกกูพาไปเที่ยววงดนตรีปิ๋มเทอร์โบโคเทียมเกวียน
ป๊าด
นวดไป
ปะปะนันที่ลูกลูกเพ่
โอ้ย นวดไปเออ นั่นละ เออมองนี้มองนี้เออขึ้นสูงจังน้อยจังน้อย ห่วย ไม่ละ มาใส่หัดคักหัดแน่แท้
ฮัดฮัดฮัดบออึดอัดเดละอาย ฮัดฮัดฮัดบออึดอัดเดละอาย มันหนักหัวมือเจ้าอะ ฮะ ใส่สั่นกับเรื่องของข่อยไหม
เบ็ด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 ที่นั่น
บักตอ บ่รอยังปากเสียอีก สต็อปปากเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวจะเอาดากยัดเมามึงเด้ ปากมึงไว้
ยาย ยาย อีหล่าไปเฮ็ดการบ้านบ้านหมู่ก่อนเด้อ
อย่าไปเด้อเด้อ
จ้า
เดี๋ยวนี้จักสาธุเด้อข้าสิย่อมือไหวถวายก่อนกุมกับขอให้ลูกหลับได้โดยดำดังประสงค์ย้ำเด้อพอย้ำกับผมคำบอกให้เป็น
ขานอนมึงเนี่ย
ให้ไหลจังนำนาทีกวงที่ใสผู้ข้าได้สิวอนนบถึงคุณ
จะมันมันฟังอีหยัง อ้อน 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 อีอ้อน
โอ้ยก็แม่นหยังดอกอีปอบนี่คนกำลังนอนแสบๆนัวๆเป็นอีหยัง
เอากูมาส่วนมึงไปกินก๋วยเตี๋ยว
ลิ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 ทางเนี่ย บักกะเทย
กูยิบไว้ลงรถมึง กูอยากใจ ตัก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 ติ๊ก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  ตักตักบอลละ กูอยากใจ
เดี๋ยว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 อย่าเฝ้าไปซื้ออย่าเฝ้าไปนั่นแหม่เห็นร้านก๋วยเตี๋ยวแหม่ กินบ่เฮา อยากอยากอยาก ไปไปไปเฮาไปกินก๋วยเตี๋ยวไปสู
ซุปกระเทยหัวโป
ลูก
นั่นแหละช่วงชะนี่หน่อย สวยก็ไม่สวย งามก็ไม่งาม
เอ้ยสู่เฮาบ่ได้นอลูกเนาะ
แลก็แล เบื้องบางอีขี้ เขาเต็มหัวน้ำลายคือคือคือโบผ่าน ถามเลยว่าผู้ชายมาไปเที่ยวไปเป็นเมีย
แม่ลูกแม่
สู่กูเฮาบ่ได้ก๋วยเตี๋ยวมาแก่ก๋วยเตี๋ยวมา
งานปิ๋มเทอร์โบเจ้าของอัลบั้มชมรมสาวขาสั้นอย่าลืมเด้อครับพี่น้องเด้อมื้อแลงคืนเดียวรอบเดียว
คอนเสิร์ตคอนเสิร์ต
มึงนี่เลย
แม่ค่ะ เช็คบิล
เสียศูนย์กูเลย อุตส่าห์แต่งแบบให้สวยสวย มึงแต่ละบอกอีชะนีน้อย
เป็นอย่างคือมาไว้แต่ลูก
เคยบอกพอใจ หน้าตาสวยๆเจ้าสิไม่เจอกันช่วยมึง
อุ้ยลูก
แม่เจ็บตรงไหน
ใจเย็นๆลูกนะ
โอ้ยเขาว่าเป็นอย่างไร
ไม่ต้องมาเลย ขึ้นรถขึ้นรถ ไปครับ จัดไปเลยลูกพี่ ไปลูก
มึงสิไปเบิ่งหมอลำบ่มื้อแลงนะ
กูคือสิบ่ไปดอกกูเด็กเรียน
น่าจังมึงนี่บ่เด็กเรียนนะ
โอ้ยเอี่ยเต้นข่อยเด็กเรียนข่อยยังสิไปเบิงอยู่
มึงดิ มึงสิไปกับเขาอยู่บ่
กูย่านแม่กูด่าว่ะ ถ้ากูบ่อยากพ้อหน้าอีลูซี่พร้อม
เอาเมื่อนั้นสูกูคือเห็นสูขี่รถซ้อนท้ายกันอยู่
กูผิดกันกับมัน
โอ้สูนี่เอาอ่อน มึงสิเต้นท่าใดมื้อแลงมึงเต้นกูเบิ่งก่อนนะ
เฮาต้องเต้นบ่คือไผเด้
เออนี่วะ
ฮัดฮัดฮัดบ่อึดอัดเดละอายฮัดฮัดฮัดบ่อึดอัดเดละอายใส่สั้นสบายยามนอนง่ายนอนความไปใส่มาใส่สิใส่ขาสั้นจนจำจนจำจำจำให้ผู้เบาตายน้ำกลืนน้ำลายอึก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 ให้ผู้เบาตายน้ำน้ำไหลไหลบ่เศร้า มาต้องมาเว้ามาต้องมาว่าว่าคอยเป็นสาวนาไปหาเธอนำเขาไม่ได้เรียนแบบสาวเกาหลีเด้อเฮาไม่ได้ตามรอยสาวญี่ปุ่นอย่ามาเมาจะเว้าจะโนนมันก็เรื่องของเรามันก็มีมองเอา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 อยู่หันละวะละวะ ใส่ขายาวมันไม่เซ็กซี่อยากให้ดูดีต้องขาสั้นไว้ก่อนสมาคมเรามันต้องโชว์ขาอ่อนยามไปเต้นไปฮอนอยู่หน้าหันหมอลำใส่ขาสั้นจนจำขาองค์แล้วเดินอวดทรงให้ผู้บ่าวมองตามงานประจำ
ภาษาสูนี่มา กูเอง สู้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 เบิ่งกู
ฮัดฮัดฮัดบ่อึดอัดเดละอายฮัดฮัดฮัดบ่อึดอัดเดละอายใส่สั้นสบายยามนอนง่ายนอนความไปใส่มาใส่สิใส่ขาสั้นจนจำจนจำจำ
นะโมเมพุทธเตชะสา รัตนัตตย ธัมมิกา เอา
สมหญิง สมหญิง มึงบ่ไปนำหมู่บ่มื้อแลงน่ะ
ไปไส
เอาก็ไปเบิ่งคอนเสิร์ตปิ๋มเทอร์โบแหม หมู่เขาไปเบิดมึงบ่ไปติ
กูสวดมนต์บ่ทันได้ได้อยู่
โอ้ยเอาไว้ก่อนน่ะสวดมนต์น่ะเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนไปนำหมู่ก่อนไปม่วนนำหมู่ก่อน แม่นบ่ไปนำกันก่อนเนาะคนหลายๆค่อยม่วน
ไปก็ไปซั้น
ไปไปไปนำกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงสิแต่งตัวจังซี่บ่
ก็แต่งจั่งซี้ล่ะเนาะ
โอ้ยกูบ่ให้ไปนำเดี๋ยวจังซี่ ไปใส่คือหมู่นี่มึงเห็นหมู่ใส่บ่นี่นะโอ้ยกูบ่ให้ไปนำเดี๋ยวกูว่าแม่นผู้เฒ่า
มันก็สวยดีเดะ
โอ้
งามดี
โอ้ย สวยอยู่บ่สูจังซี่สู้กล้าไปนำโอ้ยไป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 เปลี่ยนลุกไปหาเปลี่ยน
บ่
ถามมันจะข้าวก่อนเนาะสูอะ
อืม
อีนี่มันแห่งจืดแห่งสืดแห่งสาเสือสาคือหยังนี่
เอาสูมันคือนานมากเลย โอ้ยจากเปลี่ยนเสื้อผ้าคือเปลี่ยนหยังบุหยังบ่สู
เอาหันเดมาแล้ว
มีสติ โอ้ยเนาะ
กาเมสุมิจฉาจารา
โอ้
สิไปหรือบ่ไปก็เดี๋ยวนี้
เออ มากาหมอกาแม่อีหยังอยู่นี่
ฮัดฮัดฮัดบ่อึดอัดเดละอายฮัดฮัดฮัดบ่อึดอัดเดละอายใส่สั้นสบายยามนอนง่ายนอนความไปใส่มาใส่สิใส่ขาสั้นจนจำจนจำจำจำให้ผู้เบาตายน้ำกลืนน้ำลายอึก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 ให้ผู้เบาตายน้ำน้ำไหลไหลบ่เศร้า มาต้องมาเว้ามาต้องมาว่าว่าคอยเป็นสาวนาไปหานำเขาไม่ได้เรียนแบบสาวเกาหลีเด้อเฮาไม่ได้ตามรอยสาวญี่ปุ่นอย่ามาเมาจะเว้าจะโนนมันก็เรื่องของเรามันก็มีมองเอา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 อยู่หันละวะละวะ ใส่ขายาวมันไม่เซ็กซี่อยากให้ดูดีต้องขาสั้นไว้ก่อนสมาคมเรามันต้องโชว์ขาอ่อนยามไปเต้นไปฮอนอยู่หน้าหันหมอลำใส่ขาสั้นจนจำขาองค์แล้วเดินอวดทรงให้ผู้บ่าวมองตามงานประจำปีมีแต่คนงามงามขึ้นไปใส่รุมรามเดี๋ยวเขาสิหาว่าเชย ใส่ขาสั้นในแบบพวกเราโชว์กุกขาขาวอวดคนดูให้พอแฟชั่นต่างแดนบ่สนใจดอกหนอใส่ส่งขาสั้นบ่จำกัดได้บ่แค่นั้นก็พอ ใส่ขาสั้นจำมับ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  มาต้องมาเว้ามาต้องมาว่าว่าคอยเป็นสาวนาไปหาเหอนำเขาไม่ได้เรียนแบบสาวเกาหลีเด้อเฮาไม่ได้ตามรอยสาวญี่ปุ่นอย่ามาเมาจะเว้าจะนูนมันก็เรื่องของเรามันก็มีมองเอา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 อยู่หันละวะละวะ ใส่ขายาวมันไม่เซ็กซี่อยากให้ดูดีต้องขาสั้นไว้ก่อนสมาคมเรามันต้องโชว์ขาอ่อนยามไปเต้นไปฮอนอยู่หน้าหันหมอลำใส่ขาสั้นจนจำขาองค์แล้วเดินอวดทรงให้ผู้บ่าวมองตามงานประจำปีมีแต่คนงามงามขึ้นไปใส่รุมรามเดี๋ยวเขาสิหาว่าเชย ใส่ขาสั้นในแบบพวกเราโชว์กกขาขาวอวดคนดูให้พอแฟชั่นต่างแดนบ่สนใจดอกหนอใส่ส่งขาสั้นบ่จำกัดได้บ่แค่นั้นก็พอ ใส่ขาสั้นจับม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 ับ